ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในสังคมในวงการในสายงานของคุณ นะคะก็มีโอกาสได้สังคมใหม่เพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆแล้วก็เครือข่ายใหม่ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงมีโอกาสได้เพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนคุณ แล้วก็เรื่องเงินนะเป็นช่วงที่กาวดาวการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะเข้ามาได้หยิบจับเงินก้อน หรือคุณจะหาเงินได้มาก หรือมีเหตุให้คุณรวบรวมเงินก้อนได้นะคะหรือมีคนช่วยคุณได้เงินก้อนก็เป็นได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ มีโอกาสมีช่องทางรายได้คู่ขนานเกิดขึ้น ต่อมาดวงชะตาอีกแง่หนึ่งของเรื่องเงินเนี่ยก็เป็นช่วงที่ มีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการเงินครั้งใหญ่นะคะ หรือมันมี รายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาด้วยเช่นกัน ก็ถ้ามีแผน เสียเงินที่มันเป็นประโยชน์ก็ให้เสียไปนะคะก็จะเป็นการแก้เคล็ดดวงด้วย แล้วก็ดวงชะตายังชมอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีโชคจากสังคมเครือข่าย connection การติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากจะนำลาภผลมาให้กับคุณนะคะหรือว่ามีคนรู้จักคุณมากขึ้นคุณมีความน่าเชื่อถือหรือดูโดดเด่นในสังคมในวงการของคุณมากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับ ในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดแล้วก็ ระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์หรือว่าการเจ็บคอคอเจ็บทอนซิลไทรอยด์เกิดขึ้นได้นะคะ ดวงชะตาเนี่ย ดวงโชว์มาอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับบุตร ใครที่มีลูก นะคะก็จะมีปัญหากับลูกเกิดขึ้นได้หรือลูกนำปัญหานำความเดือดร้อนมาให้ ลูกไม่เชื่อฟังลูกไม่ได้อยู่ในโอวาทนะคะ หรือลูกคุณเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้ และยังจะแปลว่าบุตรบุตรเนี่ยจะแข็งข้อแรงใส่นะคะพูดจาไม่ดีใส่คุณกล้าเถียงกลับกล้าต่อปากต่อคำ ท่านใดที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารไม่ดี ลูกน้องบริวารสร้างปัญหานะคะหรือมีความเดือดร้อนกับลูกน้องบริวารเข้ามาด้วย ต่อมาในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงดังกล่าว ใครก็ตามนะคะสำหรับคนมีคู่นะ ก็ต้องบอกว่า คู่ ช่วงนี้ก็จะมีเหตุให้ คุณเนี่ยนะคะมีปัญหากับคู่ครองคนรักเกิดขึ้นได้ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคู่นะคะหรือว่าคู่สร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนหรือมีเรื่องอึดอึดอัดใจคับใจเบื่อหน่ายในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ หรือคู่ครองคนรักเจ็บป่วยนะคะคู่สร้างปัญหาสร้างหนี้สินมาให้ หรือเสียเงินไปกับคู่คู่มาหยิบยืมเงินเป็นต้น แล้วก็คนมีคู่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมใครก็ตามที่ไม่ใช่คู่ก็มีโอกาสที่จะ จบกันด้วยดีจบจากแยกทางกันนะคะ แล้วก็คนโสด ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ถ้ามีรักก็จะมีเหตุแห่งความทุกข์นะคนโสด มีโอกาสที่จะเจอ ยังเจอความรักที่ไม่ดี ยังยังเจอรักที่ไม่ยังไม่ใช่รักแท้หรือยังที่ยังเจอคนที่ไม่ดีเข้ามานะคะใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงดังกล่าวมีโอกาสที่จะ สร้างปัญหาให้กับคุณได้นะคะหรือคุณจะมีความแบบเครียดหรือความวิตกกังวลหรือว่าความทุกข์ในเรื่องความรักมีรักก่อนทุกข์นะสำหรับคนโสดความรักยังไม่โดดเด่นนักหรือว่ายังไม่ค่อยดีนักนะคะก็เป็นไปได้คนโสดก็โฟกัสในเรื่องอื่นจะดีกว่า ต่อไปในเรื่องของดาวการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวงานเนี่ยถือว่าโดดเด่น มีโอกาสมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับงานมีโชคเรื่องงาน นะคะคุณจะโดดเด่นในสังคมในวงการของคุณหรือได้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ได้ความน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือจะแปลว่าได้ขั้นได้ตำแหน่งได้เครดิตได้ความน่าเชื่อถือแล้วก็ มันจะมีลาภผลบางอย่างทางการงานเข้ามา แล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่า งานเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะ มีความรู้ความสามารถหรือมีความถนัดความเชี่ยวชาญหรือมีการพัฒนาตนทางการงานมากขึ้นและดีขึ้นนะคะเป็นอย่างยิ่ง ลาภผลเกี่ยวกับงานตรงนี้คือหนึ่งได้หน้าที่การงานใหม่ได้เงินเดือนเพิ่มได้ขั้นได้ตำแหน่งได้สังคมได้เครือข่าย connection ได้เพื่อนฝูงที่ดี อันนี้คือมันจะเป็นลาภผลเกี่ยวกับงานนะคะทำอะไรเกี่ยวกับงานมันรู้สึกว่ามัน มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะมันโชคดีอะไรเงี้ยมีคนมีคนช่วยเหลือทางการงานนะคะหรือว่ามีคนคอย ให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานของคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในที่การงานก็ถือว่า ยังเห็นคุณค่าคุณหรือหรือเอ็นดูคุณอย่างนี้ก็ได้นะคำว่าความโชคดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ส่วนท่านใดที่ไม่มีงานตกงานก็สามารถที่ไปหางานทำได้ก็มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับงานนะสำหรับชาวราศีเมษหรือมีหัวคิดในการสร้างงาน create งานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงดังกล่าวนี้ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยยังโชว์มาอีกว่า ในด้านอีกด้านหนึ่งก็คือให้ระวังศัตรู แบบลับๆศัตรูใกล้ตัวศัตรูไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจคนที่คิดว่าเขาไม่น่าเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีศัตรูลับๆแบบไม่เปิดเนื้อเปิดตัวไม่เปิดเผย คอยอิจฉาริษยาคุณหรือคอยเล่นงานคุณอยู่ด้วยนะคะดวงโชว์มาแบบนั้น แล้วก็มันจะโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยชาวลัคนาราศีเมษ เป็นช่วงที่คุณจะโดนใส่ร้ายป้ายสีถูกมองไว้ดีมีคนใส่ความคุณเอาเรื่องของคุณไปพูดในทางเสียหายๆนะคะก็จะเป็นในลักษณะนั้นด้วยนะ แล้วก็ดวงโชว์มาอีกว่า ดวงชะตาเนี่ยเป็นไปได้นะคะให้ไปทำบุญปล่อยสิ่งมีชีวิตจำนวนแปดตัวก็จะดีนะคะ หรือทำบุญกำลังแปดก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสมีศัตรูในที่ลับหรือคนไม่ชอบคุณคนอิจฉาริษยาโดยที่ไม่เปิดเนื้อเปิดตัวนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ที่อิจฉาริษยาคุณเป็นต้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์อีกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยในช่วงเนี้ย ถ้ามีโอกาสทำอะไรหรือมีโอกาสหรือมันมีโชคอะไรเข้ามาให้ให้คว้าไว้ให้ทำให้จับ นะคะเช่นถ้าคุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของคือคุณมีความรู้ความสามารถถ้าคุณมี ช่องทางในการที่จะได้เงินเข้ามาคุณก็รีบคว้าไว้หรือว่าในเรื่องของงานถ้ามีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ทางการงานก็ให้คว้าไว้จึงดีเพราะว่าดวงชะตาช่วงเดือนตุลาคมมันจะมีลาภผลเกี่ยวกับงานเข้ามาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมหรือถ้าในที่ไม่มีงานก็จะเกิดงานกองงานให้ได้ทำนะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคำว่างานตรงนี้คือไม่ว่าจะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวมันก็มีโอกาสก้าวหน้าได้ทั้งสองแบบเลย นะคะ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจในสิ่งธุรกิจหรือที่ตนชอบหรือมีโอกาสได้ลงลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคนด้วยเช่นกันท่านใดสนใจที่อยากจะเช็คดวงชะตาแบบรายบุคคลก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะจะเป็นการพยากรณ์หรือใช้หลักโหราศาสตร์ไทยก็จะใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดในการพยากรณ์แต่ในที่นี้เนี่ยเราถ่ายเป็นภาพรวมเท่านั้น หรือถ้าใดสนใจคอร์สเรียนดูดวงนะคะเป็นคอร์ส เปิดสอนเรียนดูเรียนดูดวงไว้ใช้สัตเลขนะคะสัตเลขเลขเจ็ดตัวก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ขอบคุณค่ะ